ดูซิเห็นเราไหม
กดโอเคด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่กดโอเคค่ะ กดโอเค โอเค เรามากันหรือยัง เดี๋ยวมันรอ คนอาจจะไม่เยอะนะ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรก ปกติ YouTube ของมะกรูดจะไม่ค่อยมีคนดู เดี๋ยวเราจะพยายาม อ่า เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณตุ๊กกี้
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราจะช้านิดนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึง ขออนุญาต Copy ไปส่งให้กับเพื่อนๆนิดนึงค่ะ อ่า หัวข้อวันนี้คือคุณตุ๊กกี้นักสู้ของครูมะกรูดนะคะ เป็นนักสู้จริงๆ ขอเอานี้ไปส่งให้เพื่อนก่อนเด้อ โอเค มันมีตรงนี้ได้ อ่า นะคะ so เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า อ่า เดี๋ยวนะคะ อืมฮึ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวส่งลิงก์แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตส่งลิงก์แป๊บหนึ่งย่อ เรียบร้อยแล้ว ส่งลิงก์ไปตรงนี้แล้ว อืม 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 ไม่ต้องอะไรเลย โอเค อ่า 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 แป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ ขออนุญาต อ่าฮะ มันเริ่มกันตอนนี้เลย สิบเก้าจุด สามสอง โห มันไม่ให้ โอเค มันไม่ยอมให้ มันไม่ยอมให้แชร์ ดูซิว่ามันแชร์ได้หรือเปล่านะคะ เป็นครั้งแรก คุณตุ๊กกี้บอก โอ้โห มันยากขนาดนี้เลยเหรอครู อ่า มาละ มาละ โอเค เรียบร้อยละ เดี๋ยวส่งให้เพื่อนด้วย ส่งให้เพื่อนด้วยค่ะ นานๆ นะคะ เราไม่เก่งเทคนิคกันนะคะ เราก็จะ หาทางออกให้เจอ หาทางออกให้เจอ โอเค อ่า อ่ะ ส่งไปให้เพื่อนละ มา มา โอเคค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณตุ๊กกี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อตุ๊กกี้ค่ะตุ๊กกี้ตราสี
อยู่สวีเดนนานเท่าไหร่แล้วคะ
อยู่สวีเดนประมาณเจ็ดปีค่ะ
อืมอยู่ทางไหนของสวีเดนคะ
น่าจะกลางๆทางเหนือมั้งคะครู
ทางเหนือ
อูเมล
เหนือ
อูเมล
อยู่อุ้ยเดี๋ยวเหนือสำหรับเราเนี่ยอันนู้นมันอยู่เหนือมากเลยค่ะอยู่ห่างจากอยู่ห่างจากอุปซอลาประมาณกี่ชั่วโมงเมื่อวานนั่งรถจากที่นี่หกโมงไปถึงบ้านเกือบเที่ยงคืนใช่ไหม
ค่ะประมาณครึ่งวันนะคะครู
ครึ่งวันกว่าจะนั่งรถทีแล้วเป็นยังไงเล่าเล่าหน่อยไปยังไงมายังไงทำใบขับขี่ใช่ไหมคะมาอยู่ที่นี่เจ็ดปีแล้วมีงานทำหรือยังเพราะมีคนเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ภาษาจะทำงานได้ยังไง
มี
แต่คุณตุ๊กกี้
อ่า มีไอมีได้ค่ะครู
อืมทำยังไงคะไม่ได้ภาษาทำยังไงถึง
เพื่อนเพื่อนช่วย
จะ
เพื่อนไอแฟนเปิดร้านนวดให้ค่ะ
อืม
นวดให้ตอนแรกเปิดอยู่ที่บ้าน ทีนี้ไอ้ที่คลินิกอ่าในเมืองนะคะคนเขาขาดเขาอยากได้หมอเพิ่มเขาก็ เขาก็เลยแนะนำหนูไปแล้วอ่าบอสของเขานะคะ อ่าเขาอยาก test มือว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน พอดีวันที่ไป test มือนะคะเจ้าของกระเดี้ยงค่ะ หลังก็ปวด ก้มไม่ได้หนูก็ ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยเพราะว่าหนู มาช่วยแฟน ทำงานเปลี่ยนล้อรถนะคะล้อมันใหญ่หลังเดี้ยง
อืม
เข้าหลังค่ะ ทีนี้ทางนู้นก็แนะนำงานก็จะเอางานก็เลยไปอ่ะ นวด พ่อพ่อเป็นบอสใหญ่แล้วก็นวดลูก ส่วนพ่อนี่นวดไทยให้ส่วนลูกชายนี่จะนวดออยให้แต่หลังก็แข็งนะคะหลังแข็งมากเพราะว่าก้มไม่ได้เนาะ ข้างหลัง มันมันเส้นมันเข้าข้างหลังเลยนะคะ ทีนี้ก็เขาก็บอก มันเป็นห้องเล็กแต่เขาก็บอกว่า ทำงานได้เลยแบบ งงอ่ะแบบ ทำงานได้เลยคือเขาก็ถามว่าเรามีร้านเสียภาษีหรือยังอ่ะมีอะไรทุกอย่างไหมบอกมี เสียภาษีบอกเนี่ยมันก็เลยงั้นมาทำที่นี่เขาก็ เขาก็ให้ทำเลยค่ะ
อืม
ภาษาได้ไหม
แล้ว
ได้นิดนึงค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ภาษาไม่ได้แต่ทางอังกฤษจะได้
อ่าอ่าแล้วทำไปทำงานที่นั่นนานเท่าไหร่แล้วคะที่ว่าได้ไปทำที่ที่คลินิกของเขา
เอ่อเปิดที่บ้านสามปีแต่เปิดที่คลินิกสองปีค่ะ
อืมอืม
อูเมล
ชื่ออะไรนะ
อูเมลริกเกเลต
อืมโอเคโอเค
เป็นคลินิกหมอกระดูกค่ะ
อ๋อโอเค เขาก็จะมีคนที่ทำด้านกระดูกแล้วเราก็นวดใช่ไหมคะแล้วก็ไปนวดแล้วที่ทำงานเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเท่าไหร่คะ
ประมาณยี่สิบโลค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านยี่สิบโลแล้วไปทำงานยังไงคะทางเหนือมันแบบว่า
รถเมล์ค่ะครูตอนนี้ยังไม่มีใบขับขี่ก็นั่งรถเมล์
รถเมล์ ค่ะ
แต่อย่างเมื่อก่อนถ้ามาจากเมืองไทยใหม่ๆหนูก็จะขับรถไปเองไปไปมามา
ค่ะ
ยังไม่มีลูกค้าหนูก็ไม่ไปถ้ามีลูกค้าหนูก็จะไปหรือจะมีอย่างบ่ายหรือสายอะไรแบบเนี้ยหนูก็ไปก่อนครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้ได้
อืม อืม ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้คือขับรถไม่ได้ค่ะมันต้องไปแต่เช้าไปรอตั้งแต่แปดโมงมีไม่มีหนูก็ต้องไปรอจนหมดเวลา
อ่า อืมอืม
เข้างานก็ประมาณ
แล้ว อือหือ
แปดโมง
แล้วคิดยังไงเออแล้วคิดยังไงถึงอยากทำใบขับขี่คะรถเมล์ก็มีทำไมถึงอยากทำใบขับขี่แล้วที่มีคนเขาบอกว่ามีคนปรามาสมาว่าต้องได้ภาษาก่อนถึงไปทำใบขับขี่หมายถึงว่าประมาณว่าต้องจบ เอส เอฟ อี คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจบ เอส เอฟ อี แล้วหรือว่าจบ ซัส ก็ไปอ่านหนังสือทำใบขับขี่ได้ แล้วทำไมไปยังไงคุณถึงไม่เดินเส้นทางอย่างที่มีคนบางคนเขาแนะนำคะทำไมถึงเลือกที่แบบหนูจะทำงานแล้วหนูก็จะทำใบขับขี่แล้วทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้คะ
หนูเลือกทำงานก่อนนะคะเพราะว่า ตอนตอนแรกเพราะว่าหนูชอบงาน ทางนี้มากกว่าแต่ว่าภาษาไม่ได้ภาษาไม่ได้แฟนบอกต้องใช้รถนะ ในในที่ทำงานคือถ้าเรามีใบขับขี่งานมันการันตีว่าเรา เหมือนกับ ได้สมบูรณ์นะคะถ้าเรามีใบขับขี่อะแต่ถ้าเราขาดใบขับขี่มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ผมก็เลยว่าเออ
อืม
เราไม่เก่งแต่ก็จะพยายามให้ได้ ก็น่าจะประมาณที่เรียนมานะคะประมาณสองปีกว่านะคะครู
เตรียมตัวทำใบขับ
เพราะว่าไม่ค่อย เป็นคนที่ไม่ค่อยจำนะคะ
อืม
แต่ก็ตั้งใจนะคะ <laughs> เพราะว่า
ตั้งใจมาก
ไป
เห็น
น่าจะไปสอบหลายครั้งอยู่ค่ะครูเพราะว่าน่าจะประมาณยี่สิบสองหรือยี่สิบสามครั้งอะค่ะ
นักสู้มากแล้วที่ไปเตรียมตัวสอบใบขับขี่สองปีใช่ไหมแล้วมาติดต่อกับมะกรูดตอนไหนนะ เราติดต่อกันตอนไหนคะตอนไหน
ตอนครั้งแรกเลยรอบแรกเนี่ยคือจ่ายตังค์คือไม่ได้ดูเลยค่ะไม่ได้สนใจอะไรเลย
ผู้สนับสนุน
ไป
คนที่จ่ายตังค์แล้วไม่ดูคลิปนะมะกรูดจะเรียกว่าผู้สนับสนุนรายการค่ะ
คือแบบ ช่วงนั้นลูกค้าเยอะอะค่ะมันไม่มีเวลา คืองานเยอะแล้วก็อย่างมาบ้านเมื่อก่อนจะเก็บผลไม้ก็ไปเก็บผลไม้มาขายเนี่ยค่ะเลยเลยงานตรงเนี้ยก็เลยไม่เอาแฟนบอกว่า เธอต้องดูอ่านหนังสือนะเอาไว้ก่อน เธอต้องทำใบขับขี่เอาไว้ก่อนยังขับได้ยังยังขับรถได้ไงไม่ได้สนใจว่ามันจำเป็นไหมแต่เขาบอกมันจำเป็นนะเธอเธอต้องมาอ่านหนังสือเธอจะได้เข้าใจ หนูอ่านหนังสือไม่เก่งหนูก็เลยเอาไว้ก่อนความหมายนะคะครูในปีหนึ่งนี่คือยังไม่ได้ จับหนังสืออะไรเลย เพราะว่าเอาไว้ก่อนเพราะว่าหนูขับรถได้แล้วคิดว่า เออ เราเอางานทางนี้ก่อนมั้งคิดว่าอย่างนี้นะคะทีนี้แฟนส่งไปเรียนหนังสือ เอสโซฟี คือไปส่งไปเรียนปุ๊บ ทีนี้ ใบขับขี่ทางนี้หมดค่ะ ปีหนึ่งหมดอายุจะใช้ไม่ได้แล้วก็ใช้ ใบสากลมาอีกปีหนึ่งอีกทั้งหมดหนูขับสามปีนะคะ แล้วก็หยุดแฟนบอกไม่ได้แล้วเธอขับไม่ได้แล้วหยุดหนูก็เลยบอก
ไม่ได้
ไม่ให้จับรถแล้วบอกแล้วต้องทำยังไง หยุดเรียนก่อนไปทำใบขับขี่ก่อนโอเคหนูก็เลยเข้ามาเรียนใบขับขี่
อืมอืมอันนี้คือเรามานอนบ้านมานอนด้วยกันนะคุณตุ๊กกี้คือแบบว่าที่มะกรูดจำได้ที่มะกรูดจำได้คือเมื่อปีที่แล้วคุยกับแฟนคุณตุ๊กกี้เนาะกูเป็นคนความจำไม่ค่อยดีแต่จำได้ว่าที่ประทับใจที่ประทับใจคือแฟนคุณตุ๊กกี้บอกว่า
แต่งานหยุด
แฟนฉันพยายามทำใบขับขี่มานานมากแล้วทำไม่ผ่านสักทีไม่รู้จะทำยังไงอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็คุยคนไหนที่มะกรูดได้มีโอกาสคุยกับแฟนเนี่ยจะประทับใจมากว่าเฮ้ยผู้ชายเขาสนับสนุน
ค่ะ
คนไหนที่ผู้ชายสนับสนุนนะจะทำอะไรก็สำเร็จง่าย นะคะแล้วเสร็จแล้วก็เลยคุยกับแฟนคุณตุ๊กกี้แล้วเขาก็บอกว่าตาเขาไม่ค่อยดีเขาก็จะเปลี่ยนสีแชทเป็นสีเหลืองเพราะสีแชทปกติหน้าจอมันจะเป็นสีฟ้านะตัวหนังสือสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเพราะเขาจะได้มองเห็นง่ายขึ้นเราก็รู้สึกประทับใจประทับใจมากแบบโอ้คู่นี้เขาสู้กันมาก เขาสู้กันมาก
ตาแก มองได้ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ผู้ชายช่วย ด้วยคำว่าแฟนหนูมองเห็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละมะกรูดเลยบอกเห็นยังไงเนาะจะช่วยยังไงเนาะถึงจะช่วยให้สอบผ่าน
ถึงจะได้สอบร้อยครั้งหนูก็ต้องเอามาให้ได้อย่างเงี้ยตั้งใจนะคะว่า ถึงกี่รอบเราก็ต้องเอามาให้ได้แล้วก็ไม่ท้อ จะสู้ต่อ
อืมแล้วก็คุยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราคุยกับแฟนคุณตุ๊กกี้ตั้งแต่ตอนไหน คุยคุยเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าท้ายที่สุดย่อเดี๋ยวดูก่อนว่าเริ่มคุยกันเมื่อไหร่ เริ่มคุยกันมาถึงมือครูมะกรูดเมื่อไหร่นี่ น่าจะปีสองพันยี่สิบสามถ้าจำไม่ผิดนะเริ่มคุยกับแฟนคุณสองพันยี่สิบสองละ ตั้งแต่สองพันยี่สิบสองอุ้ยแสดงว่าเรามาเจอกันนานมากเลยนะเนี่ยนะคะแล้วเสร็จแล้วพอไปสอบ
ปีแรกปีแรกคือไม่ได้ไม่ได้ดูเลยค่ะครูปีแรกเนี่ย
อ่า อืมปีแรกจ่ายตังค์ให้แฟนจ่ายตังค์แล้วตัวเองไม่ได้ดู
ค่ะ
บึ้ย
ทำแต่งานค่ะครูงานเยอะช่วงปีแรกงานเยอะ
อ่า อ๋อ
ไม่มีเวลาค่ะ
โอ้ใช่ใช่อุ้ยติดต่อกันมาตั้งนานแล้ว
แรก เพราะว่า
ติดต่อกันมาตั้งนานมากค่ะ
วัน วันหนึ่งถ้าไม่เจ็ดคนแล้วก็จากจากในคลินิกเจ็ดคนแล้วมาที่บ้านอีกประมาณสามคนอีกนะคะ
โอ้
ต่อวันเมื่อก่อนลูกค้าเยอะ
โอ้ อืมเดี๋ยวดูนะว่าคุยกันครั้งแรกสุด คุยกันครั้งแรกสุดปีสองพันยี่สิบตุลาสองพันยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองจริงจริงแสดงว่า คุยกันมาตั้งนานแล้วเสร็จแล้วเขาก็ท้ายที่สุดเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าสอบไม่ผ่านสักทีทำยังไงเนาะก็เลยเสร็จแล้วก็เลยบอกว่ามะกุก็เลยบอกว่ามาสอบที่สต็อกโฮล์มมาใช้ล่ามถ้าสมมติว่าเราสอบเองมะกุจะคิดแบบนี้ว่าถ้าทำแบบเดิมแล้วมันไม่ได้ผลเราก็ต้องทำแบบ
ลอง ลองแบบติวกับครูกิ๊กประมาณ ห้าชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงติวตัวต่อตัวนะคะ
อืมอืมอืม
ก็ลองค่ะก็ไม่ผ่านอีกก็
อืม
สองครั้งที่สามครั้งที่ติวตัวต่อตัวนะคะ
อืมอืม
ก็ไม่ผ่าน
แล้วตอนนั้น ตอนนั้นไปสอบตอนนั้นสอบสอบเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะแต่ว่าสอบใกล้เมืองตัวเองสอบใกล้บ้านตัวเองใช่ไหม
ก็ไม่
อืม
ทำยังไงก็ทำทุกอย่าง ไม่ผ่านอีกแล้วไอตอนไปอะมีแรงค่ะครูแต่ตอนกลับเนี่ย
อืม
ตอนตอนสอบไม่ได้จะร้องก็ร้องไม่ออกเพราะว่างานก็อยู่ข้างหน้ามันต้องวิ่งไปทำงานอีก
อืมอืม
ไม่มีเวลาเสียใจ ไปทำงานต่อ
อืม
พอพอหลังจากนั้นคือสมองเบลอไปหมดเลยครู ทำแคชเชียร์ก็ไม่ได้ ทำผิด <laughs> คือว่ามันเบลออะค่ะ
อ่า
ว่าเราเสียใจมากไงพอถ้าเสียใจมากๆเหมือนประมาณช็อกอะค่ะครูประมาณว่า
อ่า อืม
กดลูกเงินลูกค้าผิดอะค่ะคือให้เขาถูกอะ
อ๋อให้เข้าใจถูก อ๋อ นั่นแหละก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไงเนาะก็เลยคิดว่าถ้าใครที่มะกรูดประเมินแล้วว่า ลองสอบเองแล้วเนี่ยมันไม่ผ่านมันต้องมันต้องมันต้องแก้แบบใหม่มะกรูดก็เลยแนะนำแนะนำแฟนของคุณตุ๊กกี้นะว่าให้มาสอบสต็อกโฮล์มให้มาสอบกับล่ามมาสอบผ่านล่ามที่สต็อกโฮล์ม ก็มานอนมาบ้านมะกรูดเนาะ
ไอ้
เขาก็จองให้
ค่ะก็ครั้งนี้เขาก็แนะนำว่า ถ้าเขาไม่ผ่านจริงๆลองไปล่ามไม่งั้นก็เปลี่ยนที่เขาเขาก็บอกอยู่
อืม
เขาก็บอก
อืมอืม
บอกว่าถ้าเปลี่ยนที่ไม่แน่ใจแกก็เลยบอกลองล่ามดีกว่าไหมแล้วก็บอกได้
อืม
เราบอกแล้วแล้วถ้าครั้งนี้ฉันไม่ผ่านเธอจะฆ่าฉันไหมเขาบอกไม่หรอกเราต้องสู้ไปด้วยกันที่รักยังไงฉันก็อยู่ข้างเธอเขาก็จะว่าอย่างนี้ค่ะ
อืม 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 น่ารักเราก็สู้ไปสู้ไปด้วยกันครั้งที่แล้วที่มาสอบเมียมาสอบกับล่ามมาสอบโดยใช้ล่ามสองครั้งเนาะครั้งแรกคือเมื่อปีที่แล้วเดือนเก้าหรือเดือนสิบใช่ไหมเดือน
เดือนตุลาค่ะครู
กันยาเดือนตุลาอ่ะมาสอบเดือนตุลา
เดือนตุ
สอบเดือนตุลา
ได้ ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ได้ห้าสิบเอ็ดได้ห้าสิบเอ็ดแล้วครั้งนั้นน้องกูก็บอกว่าคุณตุ๊กกี้คุณตุ๊กกี้นะมีความรู้ความรู้นะมีแต่ว่าต้องทำใจให้สบายคือแบบดูอาการออกอยู่ว่าความรู้นะมีเพียงแต่ว่าไม่รู้เขาวุ่นวายใจอะไรของเขาก็ไม่รู้นะบอกว่าทำใจให้สบายนะคะโอเคไม่ผ่านไม่เป็นไรขาดอีกคะแนนเดียวแล้วก็ไปเมืองไทยกันเนาะแล้วก็กลับมาคราวนี้เขาก็นัดเวลาสอบจองเวลาสอบก็คือเพิ่งไปสอบเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
แล้วก่อนไปสอบนี่ทำยังไงนะก่อนไปสอบมีใครนะมะกรูดมะกรูดบอกว่าโอ้ยถ้ารุ่นนี้นะต้องคุยกับคุณยายแดง ต้องให้คุณยายแดงกล่อม ครูบอกครูบอกก็ยังไม่ได้ผลนะครูบอกว่าทำใจให้สบายไม่ได้ผลต้องต้องเจอรุ่นแม่ครู เจอรุ่นแม่ครูเสร็จไม่พอต้องเจอใครคะต้องเจอป้านาง
นางค่ะป้านางให้กำลังใจสุดๆบอก ไอ้เรื่องของครอบครัวนะคะคือแบบว่าเออน้อยใจเหมือนเหมือนคิดว่าแฟนเขามีแฟนคนใหม่หรือติดผู้หญิงใหม่ แล้วก็แล้วหนูจะทำยังไงถ้าเขาเลิกกับหนูหนูจะทำยังไงหนูจะอยู่ยังไง หนูจะทำยังไงดีครูครูครูถามว่าอยากอยู่ที่นี่ไหมอยากค่ะหนูจะทำยังไง สู้ยังไงต้องเอาใบขับขี่ให้ได้ แล้วหนูจะทำยังไงในเมื่อใจมันท้อแล้ว สู้สิคะแล้วเอาเรื่องนั้นไว้ก่อนแล้วก็หันมา มาตรงว่าเราจะทำอะไรตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็แม่ของครู ของครูครูบอกว่าหนูจะทำอะไรหนูต้องการอะไรลูกหนูหันมาทางนี้ก่อนเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนมันแล้วใจอะค่ะมันก็มันมันคิด หนูพยายามตั้งใจจะอ่านหนังสือแต่เรื่องมันก็คิดมา ปัดหนูจะเอาอ่านหนังสือ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูคลิปส่วนมากหนูจะ อ่านมากกว่าค่ะ ก็เลยอ่านแล้วก็ป้านางกำลังใจสุดๆหนู ผัวเรามีแฟนใหม่เดี๋ยวเราต้องทำสวยไว้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวป้านางจัดให้ <laughs> บอกแล้วทำยังไง หนูต้องสวยเอาไว้ก่อนเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนลูกเอาใบขับขี่ก่อนลูก เก็บไว้ก่อนเรื่องนั้นมาอาตั้งนี้ก่อนตั้งใจตรงนี้ก่อน เรื่องอื่นค่อยพูดกัน ตั้งใจตรงนี้ก่อนทำใจสบายสบายหนูบอกหนูหนูก็คุยไปด้วยหนูก็หนูอยากร้องหนูขอหนูร้องหน่อยเถอะหนูร้องอ่ะสบายใจนิดนึง อ่าที่สำคัญนะคะ ที่ที่แบบอะลืมไปเลยครูมะกรูดพาไปเที่ยวงานวันเด็กค่ะ ลืมทุกอย่างลืมความทุกข์ทุกอย่างแล้วก็เลย เอ่อ สนุกจนลืมอะค่ะเลยบอกว่าเออมาใหม่วันนี้เราต้องตั้งใจอ่านหนังสือละ วันนี้สนุกแล้วลืมลืมทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรอยู่ในใจแล้ว น่าจะประมาณ แค่วันสองวันนี้ฉันจะทำได้เหรอ เมื่อก่อนเคยคิดว่า มันยากนะมันทำไม่ได้หรอก แต่ว่าตอนนี้คิดใหม่ไม่ถ้าเขาทิ้งเราไปเราอยู่คนเดียวเราต้องทำให้ได้เราต้องพึ่งตัวเองได้ ฉันต้องสู้เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเพื่อเขาเพื่อตัวเองว่าถ้าสักวันเราไม่มีเขาเราจะทำยังไง เอากำลังใจตรงนี้มาสู้ว่าฉันต้องทำให้ได้ ฉันจะสู้ ก็เลย ไปสอบ ไปสอบมีได้กำลังใจที่ดีนะคะมีครูมะกรูดไปส่งแล้วก็ป้านางป้านางไปนั่งให้กำลังใจนั่งรอ กำลังใจ แม่ครูมะกรูดก็อวยพร แล้วก็ ทุกๆคนนะคะที่อยู่ใกล้ๆอวยพรหมดภูมิใจมากๆแต่ว่าคิดอยู่อ่ะแล้วแต่ฉันทำไม่ได้เหมือนคนที่เขาอวยพรให้ฉันแล้วฉันจะทำยังไงหนูไม่ตัดนี้ไปฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องคิดเออ ว่าจะถูกไม่ถูกฉันก็ต้องทำแต่แต่ก็ดีนะคะหนูสอบล่ามเนี่ยเขาจะบอกว่าเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องเกรงนะคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันคุยกันถ้าเธอไม่เข้าใจข้อไหนเธอถามอีกครั้ง ไม่เข้าใจถามอีกได้ ตอนแรกก็กลัวนิดนึงเธอกลัวไหมตอนแรกกลัวนะพอคุยกันสักพักหนึ่งนะก็ก็จะเบาเหมือนก็คุยแบบ กันเอง มีล่าม แล้วก็คนไทยแปลคนหนึ่งแล้วก็แปลหนูเข้าใจหนูก็จะตอบ เราบางครั้งหนูไม่เข้าใจขออีกทีได้ไหมเขาก็แปลเขาก็ตอบให้นะ แล้วก็ เขาบอกว่าพอสอบเสร็จนะคะเขาถามว่าเธอจะออกไปรอข้างนอกแล้วเธอจะฟังเลย หนูบอก ได้ไม่ได้หนูก็อยากฟังตรงนี้แหละ <laughs> ใน อยากได้ฟังตรงนี้แต่แต่แต่หนูรู้ว่าหนูผิดอยู่ข้อหนึ่งนะคะคือตอบตอบไม่ครบอะค่ะ หนูเปลี่ยนคำถาม คือคือว่ามันจะมีทางทางที่บังบังคับ ให้เลี้ยวขวาแต่ทีนี้ว่าทางตรงมันเลี้ยวได้มันไปได้ แต่ทีนี้เขาถามว่ารถนะมันผ่านทางนี้ได้ไหมเนี่ยทางซ้ายมือนะคะหนูก็เลยว่า มันได้นะแต่ป้ายเราเส้นที่เราไปเนี่ยมันเป็นป้ายบังคับว่าต้องเลี้ยวขวา แต่เขาก็ถามว่าตรงนี้น่ะรถไปได้ไหมหนูก็เลยงงสับสน คือว่ารถทางตรงอ่ะมันไปได้แต่ทางเราน่ะมันไปไม่ได้ หนูก็เลยคำตอบของหนูคือไอ้รถทางตรงน่ะมันไปได้หนูก็เลยตอบว่าไปได้แต่ว่าทางเรามันไปไม่ได้ค่ะ มันก็เลยผิดข้อนี้ด้วย
อืม แล้วก็อืม
บางบางครั้งคือเขาจะให้รูปมาแล้วให้เราวิเคราะห์ด้วยค่ะครู เหมือน
อืม แล้วที่มะกรูดถามว่า
บาง
ครั้งนี้มันต่างจากครั้งที่แล้วยังไง ครั้งนี้ต่างจากครั้งแล้วคุณตุ๊กกี้บอกว่ายังไงนะครั้งก่อนๆหนูคิดว่าจะได้เหรอ
ทุกครั้งจะว่ามันยากจะจะได้แล้วแต่ฉันก็พยายามแล้วนะ ฉันก็พยายามทุกรอบแต่ทำไมไม่ได้วะ คือคือ ก็ก็รู้ตัวเองอยู่นะคะคือมันมันมันใจเราไม่ค่อยสบายคือเหมือนมันติดมันฟุ้งซ่านมันจะคิดนู่นคิดนี่
อืม
มันก็
อืม
ถือว่า อยากได้อยากได้ฉันจะทำให้ได้แต่ว่าใจมันท้อว่า มันยากมันจะได้ไหมเนาะเนี่ย
อืม
เราไม่คิดใหม่ครับ
แล้วครั้งนี้ ครั้งนี้คิดยังไงคะครั้งนี้คิดยังไงก่อนสอบครั้งนี้
ต้องคิดว่า ต้องทำได้ฉันต้องทำได้อย่างเงี้ย
อืม
เพื่อพึ่งตัวเองเพื่อตัวเองเพื่อจะได้อยู่ถ้าไม่มีใครแล้วเราจะพึ่งตัวเองได้เงี้ยค่ะครู ฉันต้องทำได้
ค่ะ อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ครูบอกครูบอกว่ายังไงนะครูบอกว่าพระท่านบอกว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะเดี๋ยวนะในโนโนพระท่านบอกว่าเราเห็นจริงแต่สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่จริงนะอันนี้จำได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะจำได้ค่ะ
อืม <laughs> แล้วน่ารักมากเลยนะมาอยู่ที่นี่สวดมนต์ทุกคืนใช่ไหมคะสวดมนต์ทุกคืน
อยู่ที่บ้านก็สวดมนต์ทุกวันค่ะถ้า
สวดมนต์นั่งสมา
ยกเว้นวันที่เหนื่อยวันที่ทำงานเหนื่อยมากๆแล้ววันนี้ไม่นั่งสมาธิหรอกหนูจะสวดมนต์ของหนูทุกวัน
อืม อืมอืมอืมแล้วตอนนี้สอบทฤษฎีผ่านแล้วเราจะไปสอบ
เพราะว่า
ขับวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
กุมภา
ยี่สิบแปดกุมภา
กำลัง กำลังจะเตรียมใจอีกว่าแต่เขาจอง จอง เอ่อ ครูสอนไอสอนขับรถทางนี้ต่างหากแล้วก็ booking ทางนู้นต่างหากทางนู้นก็จะให้พี่สาวสอนอีก พี่สาวอยู่ทางนู้น
อืม อืมโอเคโอเค
ทุกทุกอย่างหนูก็เลยบอกว่า ตอนแรกจะเอาแค่ห้าชั่วโมงหนูก็เลยบอก เขาบอกฉันจะเอาสิบชั่วโมงแพงขนาดไหนฉันก็จะสู้เพื่อให้เธอได้
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
มีตังค์หวะอย่างนี้นะ ฉันยอม
<laughs>
ฉันยอมวะฉันยอมวะไงฉันยอมเสียขอให้เธอได้
อืมอืมอืม
โอเคโอเคฉันจะตั้งใจเขาก็บอกฉันก็เห็นเธอตั้งใจนะฉันเห็นเธออ่านฉันเห็นเธอทำทุกอย่างแต่เลยหนูก็เลยบอกว่าฉันทำจริงแต่ว่ามันไม่ค่อยจำมันจะ จำนี้แล้วมันคือทะลุออกอะ <laughs> ส่วนมากมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะครูแต่แต่ว่า ไอ้วันนั้นคือเขาทำให้หนูสบายใจด้วยแหละคือเขาจะทำแบบหนูไม่อยู่ใช่ไหม ฉันทำความสะอาดบ้านทั้งหมดเลยนะอะไรที่เธอบอกว่าให้เก็บฉันจะเก็บทิ้งหมดเลย
อืมแล้วที่ประทับใจที่ประทับใจที่มะกรูดว่าเขาน่ะรักพี่คือว่า
แล้วก็
เขาไหว้เขาไหว้เขาเอาของไหว้ให้ใช่ไหม
น้ำชากาแฟน้ำแดงน้ำเอาขึ้นหิ้งค่ะ แล้วก็น้ำแกจะขึ้นหิ้งให้หนู
อ๋อ อืม
ถ้าหนูถ้าหนูไม่อยู่แกก็จะทำให้หนูอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
แล้วก็ไว้
นั่นแหละ
เธอทำอะไรฉันทำอย่างนี้ตามตามเธอเลยนะไม่รู้พวกเธอพูดอะไรกันฉันไม่รู้ว่าฉันทำแต่อย่างนี้ตามอย่างนี้นะหนูก็เลยไม่เป็นไรขอบคุณ
อืม อืมอืมไม่อยู่บ้านเขาจะเอาของไหว้ให้ไม่อยู่บ้าน
แล้วก็สำ เออ ชุดนวดอะค่ะชุดแบบผ้าปูอะไรเนี่ยเหมือนชุดนวดอะค่ะแกเอามารีดให้หนูหมดเลย
โอ้ย น่ารักขนาดนั้น
ก็ ถ้าถามแกดีไหมแกดีทุกอย่างทำ เหมือนเดิมทุกอย่างดีทุกอย่าง
อืมอืม
ไม่มีพิรุธไม่มีอะไรทั้งนั้น
<laughs> จำจำคำครูไว้บอกว่า เราเห็นจริงแต่สิ่งที่เราเห็นน่ะอาจจะไม่จริงโอเคแล้วก็เป็นเด็กดีของกันและกัน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจตั้งใจแล้วก็คิดว่าคือมันอยู่ที่ความคิดเพราะว่ามะกรูดบอกว่ายังไงนะบอกพี่ตุ๊กกี้นะพี่ได้เพียงแต่พี่ต้องทำใจให้สบาย ทำใจให้สบาย ทำใจให้สบายแล้วเดี๋ยวมันก็ดีเองนะคะเพราะบางทีถ้าเราแบบความรู้เรามีแต่ถ้าเราเครียดมันก็ความรู้มันก็ไม่ออกมามันไม่ได้แบบโชว์ความรู้
ค่ะ
โอเคนะอืม
ใช่ค่ะ
แล้วพอเขาสอบผ่านแล้วยิ้มเขาแบบว่าเห็นรอยยิ้มนี่คือคนละคนละคนกันเลย รอยยิ้มมันต่างกันมากเลย
ปลื้ม แบบปลื้มสุดว่าฉันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอไม่คิด อย่างในที่สุดมันก็มีวันที่เรารอคอยไงค่ะ ว่า
อืมอืม
มันต้องมีวันของเราสักวันแหละ
อืม ใช่ คือเห็นรอยยิ้มต่างกันมาก หน้าตาสดใสมาก แล้วก็อย่าลืมเก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ เก็บความรู้สึกที่เป็นเมื่อวานวันนี้เมื่อวานตอนสอบเสร็จบ่ายสามโมงครึ่งเนาะ
ค่ะ
สามโมงยี่สิบก่อนครูจะเข้าไปแปลก่อนครูจะเข้าไปเป็นล่าม
ค่ะ
ได้ข่าวข่าวดีก่อนขึ้นไปแปล เอาความรู้สึกตรงนี้เนี่ยเก็บไว้เวลาที่เครียดเวลาที่แบบว่าไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าคนไทยเราหลายคนโดยเฉพาะคนที่ถ้าเราเรียนมาไม่เยอะเนี่ย เราจะกดตัวเองคนอื่นเขาไม่ได้กดเรานะ
ค่ะ
เรามีความสามารถอย่างอื่นคนอื่นเขาก็ชื่นชมเรา แต่เราจะเป็นคนกดตัวเองว่าเอ้ยฉันไม่เก่งฉันเรียนมาน้อยฉันไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันความจำไม่ดีอันนั้นลืมไปได้เลย พอได้ใบขับขี่
เหมือนครูบอก พี่คนเขาเรียนแค่ปสองเขายังสอบได้กับขี่ได้เลย
อืม
เขาอาจจะไม่มีภาระเหมือนเรามันคือใจอะค่ะ
อืมหาเหตุผล
เรามีมีหนักที่ว่าเราต้องแบกอันนั้นแบกอันนี้แบกครอบครัวไว้ว่า
อืม
นี่ก็มีปัญหานี่ก็มีปัญหาเราจะแก้ยังไงในจุดนี้เราแก้ไม่ตกเราจะทำยังไง
อืม อืม
แต่อย่างบางคนคือเขาไม่มีแค่ภาระครอบครัวแต่เรื่องปัญหาเนี่ยอาจจะไม่มีอะเขาอาจจะไปไวอย่างเงี้ยค่ะแล้วความจำเขาดีอะค่ะแต่อย่างหนูคือแบกทุกอย่าง
เราไปหาเหตุผล ไปหาข้ออ้างหาข้ออ้างที่จะไม่สำเร็จ แมนบอ
เลย ตอนนี้เราต้องทำให้ได้ทำไม่ได้ท่องไว้
อืมถ้ารักตัวเองถ้ารักรักตัวเองเป็นอันดับแรกรักตัวเองแล้วก็ทำทำสิ่งที่ดีให้ตัวเองเพราะว่าแม่มะกรูดจะสอนมะกรูดไว้ตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะบอกว่าลูก อะไรใครทำอะไรให้ไปช่วยเขาหาความรู้ใส่ตัวเยอะๆเวลาผัวทิ้งจะได้ไม่ลำบาก แม่สอนดีมากเลยนะคนนี้ไม่ได้ผัวทิ้งนะคะทิ้งผัวค่ะ
จ้า
<laughs> แม่สอนมาดีมากคือแบบว่าอืมเพราะว่าแบบพึ่งตัวเองให้ได้พึ่งตัวเองให้ได้ เก่งมากงานก็มีแล้วตอนนี้ใบขับขี่ผ่านไปครึ่งทางแล้วเหลืออีกด่านหนึ่งด่านขับเนาะ แต่ว่าเรื่องขับไม่น่าจะมีปัญหาตั้งใจตั้งใจเฉย
ตั้งใจ
ๆแต่ที่สำคัญ
ถ้าดัน ขับเสร็จก็จะไปภาษาต่อค่ะ
ใช่แล้วแต่ละคนน่ะแต่ละคนเดินทางไม่เหมือนกันบางคนก็คือเอาภาษาก่อนแล้วค่อยไปทำใบขับขี่หรือใบขับขี่ก่อนมะกรูดจะแนะนำไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะคะคือขึ้นอยู่กับว่าเราก็ดูว่าคนนี้ โอ้ถ้าเขาจะเรียนภาษาเขาต้องใช้เวลานานนะทำใบขับขี่ก่อนเถอะเพราะใบขับขี่มันมีวันจบ นะคะมันมีวันจบมันแต่ละคนแนะนำไม่เหมือนกัน
โห น่าจะขอนครูน่าจะประมาณสองปีเหมือนกันบอกครูพอเรียนมันตรงโควิดพอดีอะค่ะก็เลยบอก ครูขอหยุดก่อนหนูไปทำใบขับขี่ก่อนครูก็บอกว่าถ้าเธอได้ใบขับขี่เธอมาเรียนต่อนะคะหนูก็ยังไม่ได้สักทีหนูก็อยากไปเรียนแต่มันไม่ได้อะ
อืม เออ <laughs> โอ้ อืม ตัวเองต้อง อันนี้เดี๋ยวตั้งตั้งใจตอนนี้ทฤษฎีผ่านแล้วมีความมั่นใจขึ้นมาเยอะส่วนใหญ่คนที่ทำใบขับขี่สวีเดนได้นะคะ คือแบบความมั่นใจจะมาแบบเยอะมากเยอะมากเพราะมันยากจริงๆพอทำได้แล้วเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองแล้วแบบชีวิตมันก็ดีขึ้นในอีกหลายๆด้านแล้วเดี๋ยวต่อไปไปเรียนภาษาสวีเดนก็จะไปด้วยความมั่นใจคือถ้าผ่านด่านใบขับขี่มาได้แล้วโอ้ยเฮ็ดหยังกะได <laughs> ใช่ไหมถ้าทำใบขับขี่สวีเดนผ่านแล้วนี่คือชีวิตนี้แทบจะทำอะไรก็ได้นะคะมีบางคนบอกมันไม่ได้ยากแต่คนเรามันไม่เหมือนกันไง ถนัดไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ส่วนมากจะมีแต่เขาบอกว่าไม่ยากนะบอกอืม ไม่ยากแต่กับคุณแต่กับฉันมันยากฉัน <laughs> สำหรับฉันมันยากอะ
เราต้องหาสมดุลให้เจอเราต้องแบบว่า อ่าอะไรนะมะกรูดจะเชื่อเรื่องเรื่องความคิดเรื่องความคิดว่าถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้แล้วก็ทำได้ถ้าเราเชื่อว่าทำไม่ได้ มันก็แบบมันก็ไม่ได้มันก็ยากอันนี้อันนี้เชื่อเรื่องนี้จริงๆเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณที่มาแบ่งปันนะคะวันนี้สวยเป็นพิเศษด้วยนะเอ้ย
ค่ะ ขอบ คุณค่ะ
คนก็มีความสุขขอให้โชคดีขอให้สอบ ขับผ่านโดยสะดวกนะคะระหว่างนี้ก็ไปซ้อมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดทำใจให้สบาย นะคะทุกอย่างใช้ใจนำโอเคแล้วถ้ามีอะไรยังไงนะถ้าเครียดโทรหาใครนะ
ป้านางค่ะกำลังใจสุด
โทรหาป้านาง โทรหาป้านางแล้วลูกสาวป้านางน่ารักมากเมื่อวานก่อนไปสอบเนาะเจอลูกสาวป้านางบอกว่าอ่าน้ำมะกรูดก็บอกว่าหนูอวยพรให้นาตุ๊กกี้หน่อยนะตุ๊กกี้เขาจะไปสอบเขาน่ารักมากนะเป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง ยกมือไม่ได้ยกมือเหมือนคนไทยธรรมดาด้วยนะยกแบบสวดงุมงำงุมงำของเขาก่อนนะ <laughs> แล้วเขาค่อยอวยพรคือแบบ
ๆผ่าน บอกผ่านแล้ว
ขลังมาก
ผ่านแน่นอนว่ะผ่านแน่นอนขอบคุณขอบคุณ
อืมครูมีก็ส่งกำลังใจไปให้คนส่งกำลังใจให้เยอะนะคะแล้วตัวเองที่สำคัญตัวเองต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเองโอเคไปแล้วเดี๋ยวมาที่นี่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะครูขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ